คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ของคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูกันว่าชาววันศุกร์นะในเดือนธันวาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้นะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาววันศุกร์ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกมาต้องบอกเลยคุณจะได้ออกจาก จุดเก่าๆนะคะ อะไรที่เป็นความทุกข์อะไรเป็นความไม่สบายใจอะไรเป็นความทุกข์ใจอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่สบายใจหรือว่าทำให้คุณไม่ happy คุณจะได้ออกจากจุดนั้น แล้วก็ไปสู่จุดใหม่แล้วนะ ในเดือนธันวาคม 2566 นะ ในเรื่องของสุขภาพระวังหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อนะระวังอุบัติเหตุน้อยแค่นั้นเอง การเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่าอาจจะมีต้องแบกรับบ้าง ต้องมีภาระอะไรที่ต้องจัดการเยอะ แต่ต้องบอกว่าคุณไหวนะ เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเอาอยู่ คุณจัดการได้ คุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของการเงินไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าบริหารจัดการการเงินดีๆ ยังไงก็ผ่านไปได้เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ ต่อมาค่ะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้าง เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างดูจากพลังงานเหมือนคุณต้องอยู่กับคนหมู่มากเนาะ คนเยอะเรื่องแยะอาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่พยายามระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารเยอะๆนะพูดดีสื่อสารดีส่งผลดีพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีอาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันได้นะคะระวังนิดนึงเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณ ต้องบอกเลยนะบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะอะไรต่างๆคุณมีโอกาสสร้างได้ด้วยตัวคุณเองนะความสำเร็จต่างๆมันจะมาจากตัวคุณเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยค่ะคุณทำได้เนาะต่อมาค่ะในเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกว่าอยู่ในโอวาทดีนะเป็นกำลังสำคัญที่ดีหรือว่า เชื่อฟังว่านอนสอนง่ายนะคะมีโอกาสที่จะช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนนะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเขาอาจจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณดีตามไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอื่นๆมีอีกไหม ปัญหาอุปสรรคนะสำคัญเลยคือตัวคุณเองนะ จะดีจะไม่ดีนะจะปังหรือจะพังก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเพราะว่ามันจะเกิดจากความประมาทพลาดพลั้งของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความประมาทจากตัวคุณเองจะส่งผลเสียกับตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นให้มีสติในทุกๆย่างก้าวและทุกๆการกระทำนะคะต่อมาความรักเจาะลึกกันอีกสักหน่อยค่ะความรักนะดูจากพลังงานถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะก็ต้องบอกโอกาสชัดเจนนะมันก็มีแสงสว่างอยู่นะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟูฟ่องให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจก็ได้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เติมความหวานให้กันหน่อยก็จะดีนะดูเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองกันเยอะหรือว่าอยู่ในโลกส่วนตัวเยอะนะก็อาจจะหาเวลาเติมความหวานให้กันหน่อยก็อาจจะส่งผลดีกับความสัมพันธ์นะคะต่อมาค่ะในเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคืออะไรสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีงานหรือมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะแยะมากมายเลยพยายามจัดลำดับความสำคัญให้ดีนะอะไรต้องทำ1 2 3 4จะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จได้เร็วด้วยเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความสำเร็จกันบ้าง คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะคนวันศุกร์นะที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณก็เก่งแล้วก็ต้องบอกว่าความสามารถของคุณจะโดดเด่นมากๆมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคนเห็นความรู้ความสามารถศักยภาพแล้วก็ผลักดันให้คุณไปสู่จุดที่เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างแน่นอนนะคะต่อมาการงานกันบ้างค่ะการงานเป็นอย่างไรการงานเป็นคนโชคดีเป็นคนที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงเลยในเรื่องของการงานหยิบจับอะไรมันก็ประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ดีไปหมดนะมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะทีนี้ในส่วนของโชคลาภกันบ้างโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โหต้องบอกว่าโชคลาภอาจจะมาจากการทำงานเป็นสำคัญเนาะลาภลอยถามว่ามีไหมก็มีโอกาสได้อยู่แต่หลักๆถ้ามาจากการทำงานต้องบอกว่าโชคลาภได้มาแน่ๆ 100% นะจากความขยันหมั่นเพียรของคุณนะความตั้งใจของคุณทำให้คุณได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆผลิดอกออกผลงอกเงยงอกงามอย่างแน่นอนสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็คืออาจจะเป็นจิตใจของคุณเองบางครั้งบางทีมีเรื่องที่ต้องรอคอยนะถ้าเกิดว่ารอคอยด้วยจิตใจที่ สบายๆก็จะทำให้คุณไม่เครียดมากแต่ถ้าเกิดคุณอึดอัดนะหรือว่าโฟกัสอะไรมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจได้นะคะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจของเราเองหรือว่าความรู้สึกของเราเองในการอดทนรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างพยายามทำใจให้สบายๆรีแลกซ์ผ่อนคลายนะแล้วสิ่งดีๆจะได้เข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะคะและนี่ก็คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนธันวาคม 2566 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย